ไปดูเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบจากคุณจตุพรยอดศิลป์ ตอนขณะนี้นะครับอยู่ที่บริเวณถนนข้าวสารนะครับ เหตุการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไร คุณจตุพรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ หลังจากที่มีการปะทะกันเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่บริเวณสามแยกตรงถนนข้าวสารต่อกับบริเวณแยกคอกวัวครับ เบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ชนะสงครามก็มาพยายามเก็บหลักฐานครับ เบื้องต้นมีกองเลือด ตรงบริเวณสามแยกนี่กองเลือดกองใหญ่เลยครับ ก็ทราบว่าก่อนหน้านี้ก็มีผู้เสียชีวิตจาก ถูกแรงระเบิด ยังไม่ทราบว่าเป็นระเบิดชนิดใดครับ เป็น เสียชีวิตหนึ่งรายครับ ตรงนี้ครับ
อันนี้คือล่าสุดเหรอคะที่เสียชีวิตเพิ่มเติม
ก็ศพได้นำออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ที่นี่มีรอยเลือดกองอยู่เป็นจำนวนมากครับ แล้ว
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจากการที่เดินสำรวจดูบริเวณถนนตะนาวครับ ตามร้านต่างๆที่มี เป็นบานเหล็กที่ปิดกันไว้ที่บริเวณสองข้างทางครับ มีรอยกระสุนปืน นับร้อยๆรูครับ
แล้วบริเวณตรงนั้นค่ะบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายนี่มากน้อยแค่ไหนคะ
เบื้องต้นบ้านแต่ละหลังก็ปิดประตูเงียบครับ แต่ว่าก็มีรอยรูกระสุนปืนนี่ทั้งสองข้างทางเรียงรายครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นกระสุนปืนชนิดใดครับ
ค่ะแล้วตอนนี้บรรยากาศโดยรวมค่ะยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงอยู่บ้างไหมคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงยังอยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางครับซึ่งเชื่อมต่อกับ บริเวณแยกถนนข้าวสารนี้ตรงเข้าไป ครับ
ค่ะค่ะแล้วในส่วนของเจ้าหน้าที่เองล่ะคะได้มีการถอนกำลังออกหมดแล้วใช่ไหมคะตรงนั้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจถอนกำลังออกหมดแล้วครับแล้วเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้ามาที่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ที่บริเวณแยก 13 ห้าง บริเวณหน้าวัดบวรนิเวศครับ
ค่ะ
ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงได้ตั้งด่านครับ ปิดกั้นถนนเหลือแค่ทางเข้าออกถนนเดียวครับ ก็คือจะกันไว้
ค่ะ
กันรถพยาบาลครับ เมื่อรถพยาบาลวิ่งออกมาจากด้านใน เขาจะตรวจอย่างละเอียดเลยครับ ถ้ารถพยาบาลมีทหารมาก็จะรุมเข้าทำร้ายครับ
ครับคุณ
แล้วตอนนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นไหมคะ
ครับ
ยังอยู่ครับยังตั้งด่านปักหลักคอยดูรถพยาบาลแต่ละคันครับ ถ้าเป็น รับผู้บาดเจ็บจากกลุ่มคนเสื้อแดงมาก็จะปล่อยไปครับ แต่ถ้าเป็นทหารเขาจะรุมเข้าทำร้ายทันทีครับ
คุณจตุพรครับบริเวณถนนข้าวสารตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวหรือว่าเหตุการณ์ร้านรวงต่างๆเป็นปกติไหมครับ
ที่ปิดร้านกันหมดครับ ก็มีชาวต่างชาติเดินชาวต่างชาติจะเดินออกมาถ่ายรูป แล้วก็เดินคุยวิพากษ์วิจารณ์กับสถานการณ์บ้านเมืองของในขณะนี้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณจตุพรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่บริเวณถนนข้าวสารซึ่งตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าก็ทำเอาร้านรวงที่ถนนข้าวสารนะครับวันนี้ปิดกันจนแทบทั้งสิ้นนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างก็ออกมาจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ออกมาถ่ายภาพที่เกิดขึ้นก็คงไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะก็เรียกได้ว่ารุนแรงทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมองไปถึงหลักมนุษยธรรมด้วยที่บอกว่ากลุ่มเสื้อแดงมีการมาตั้งด่านด้วยนะเพื่อที่จะสกัดรถพยาบาลที่จะลำเลียงผู้บาดเจ็บนี้ไปยังโรงพยาบาลอันนี้ถือว่า
ครับ ครับ ครับ
เกินเลยไปละเกินเลยมากไปแล้วนะคะ
ครับใช่ครับก็ถือว่าไม่เป็นผลดีรวมถึงยังทำให้
ค่ะ
มีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเพราะว่าลักษณะเช่นนี้นะครับเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมศีลธรรมอย่างร้ายแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะและทางด้าน
ค่ะ
เท่าที่รู้ชื่อเนี่ยนะครับตอนนี้คือ2รายเท่าที่รู้ชื่อนะฮะ
ค่ะ
คนหนึ่งก็คือคุณวสันต์ผู้ทองอายุ38ปีอาชีพช่างเย็บผ้าอยู่ที่สมุทรปราการ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นฝ่ายของผู้ชุมนุมเสื้อแดงนี่แหละ ส่วนที่รู้ชื่ออีกคนหนึ่งก็คือช่างภาพญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ฮิยุกิมิราโมโตะเป็นผู้สื่อข่าวช่างภาพของรอยเตอร์นะครับถูกกระสุนปืนยิงเสียชีวิตส่วนคนอื่นๆที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ย
ค่ะ
ชื่อยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบที่บริเวณสี่แยกคอกวัวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะคุณธนานุชสงวนศักดิ์นะคะอยู่ในสายนะคะคุณธนานุชคะ
กับคุณธนานุช ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่แยกคอกวัวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะคือเมื่อกี้ที่ฉันเดินจากจุดที่ แยกคอกวัวตอนนี้ที่ฉันมาอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนบริเวณที่ แยกคอกวัวเนี่ยตอนนี้คนกลุ่มเสื้อแดงเขาก็จะไปรุมกันบริเวณที่เกิดการปะทะกันเมื่อช่วงค่ำเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตรงบริเวณที่ มีจุดที่ทางฝ่ายคนเสื้อแดงจะเสียชีวิตเขาก็จะเอา ไอ้ที่กั้นเหล็กสีเหลืองมาไปกั้นไว้อะค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คนเยอะมากเลยค่ะคนที่บริเวณสี่แยกคอกวัวก็จะส่วนใหญ่ก็จะจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ค่ะบริเวณตรงสี่แยกคอกวัวเนี่ยทางกลุ่มของคนเสื้อแดงเนี่ยเขาจับทหารเนี่ยคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจับได้บน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตรงที่บริเวณแยกคอกวัวนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังนำไป คุมตัวไปเพื่อจะไปที่เวทีใหญ่ตรงบริเวณผ่านฟ้าค่ะ
ครับมีการทำร้ายทหารที่ถูกจับหรือเปล่าฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำร้ายนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นทหารคนเดียวแล้วก็มีทางกลุ่ม
ครับ
เสื้อแดงเนี่ยเยอะมากก็ต้องมีการตะโกนบอกกันนะคะว่าอย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขาแต่ว่าคนมันจะมีการยื้อยุดฉุดกันเยอะค่ะเพราะคนมันแน่นมากอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยที่คุณธนานุชเพิ่งออกมาจากแยกคอกวัวล่าสุดนี้ไม่ได้มีการปะทะหรือว่ามีการ
ไม่ได้มีการปะทะค่ะ
มีทหารอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีการปะทะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณธนานุชคะตอนนี้การทำงานของสื่อมวลชนยากลำบากแค่ไหนคะ
ก็คือว่าขณะที่ตอนนี้ที่ฉันอยู่ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะก็มีคนที่ว่าดิฉันคือเราเนี่ยยืนรายงานสดแล้วก็มีช่างภาพของเราเนี่ยก็จะยืนถ่ายภาพอยู่ก็จะมีคนมาถ่ายรูปพวกเราอะค่ะซึ่งไม่อันนี้จะรู้สึกเหมือนว่าจะไม่ใช่กลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเป็นผู้ชุมนุมทั่วไปซึ่งอาจจะใช้กล้องมือถือหรือกล้องเล็กๆอันนี้เป็นแบบว่าเป็นกล้องแบบมืออาชีพจริงจังก็มาถ่ายรูปพวกเราไว้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณธนานุชดูแล้วเนี่ยนะคะถ้าไม่นับเหตุการณ์การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงสภาพบ้านเรือนแถวนั้นวันนี้ดูเงียบผิดปกติไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเงียบผิดปกติค่ะคือถ้าเกิดว่าดูจากรอบๆด้านข้างแล้วเนี่ยอาคารต่างๆนี่ปิดไฟหมดค่ะจะมีไฟที่สว่างก็เฉพาะที่บนถนนแล้วก็ ที่เป็นบนถนนอย่างเดียวค่ะส่วนอาคารต่างๆนี่ปิดไฟค่ะ
ค่ะอย่างร้านค้าอย่างแมคโดนัลล์นี่ยังคงเปิดอยู่หรือเปล่าคะ
แมคโดนัลด์ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คือไม่มีตรงไหนเปิดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าปกติแล้วในม็อบเนี่ยก็จะมีคนมาขายพวกอาหารพวกอะไรอะนะคะแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ไม่มีอะค่ะวันนี้จะมีแต่เฉพาะผู้ชุมนุมอะค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ผู้ชุมนุมหรือว่าคนที่อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเขาติดตามข้อมูลข่าวสารได้จากทางไหนที่เขาติดตามกันเยอะที่สุด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ที่จะติดตามกันเยอะที่สุดก็คือ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังจากเวทีสะพานผ่านฟ้านะคะ
ครับ
ค่ะก็พอผู้ปราศัยก็พูดขึ้นมาก็จะมีการโห่เป็นระยะระยะนะคะโห่แบบสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณธนานุชคะจุดที่คุณยืนอยู่เนี่ยนะคะถ้าหากว่ามีเหตุอะไรที่มันเร่งด่วนขึ้นมาเนี่ยการจราจรหรือว่ารถรับผู้บาดเจ็บเนี่ยสามารถเข้ามาได้โดยเร็วใช่ไหมคะคือมีปัญหาเรื่องเส้นทางไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเขา ค่ะคือตอนนี้คือจะมีทั้งรถเข้ารถออกค่ะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากคือวิ่งไปวิ่งมานะคะแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นคือเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เขามาส่งบรรดาผู้ร่วมชุมนุมอะค่ะแล้วก็มารับถึงข้างในเลยค่ะมารับถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยอะค่ะแล้วก็จะมีรถพวกรถกระบะเนี่ย
ค่ะ
นำคนมาสมทบอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือก็สามารถที่จะขนคนได้สะดวกถ้าเกิดมีการปะทะมีผู้บาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้ล่าสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่อยู่ตอนนี้ก็ยังปกติดีนะฮะ
ค่ะยังปกติอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบว่าก็จะยืนวิพากษ์วิจารณ์จับกลุ่มกันอยู่อะค่ะแต่ว่าก็คนเยอะอะค่ะ
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวตรวจสอบเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่รายงานมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับคือสักครู่เนี่ยคุณธนานุชก็ไปที่แยกคอกวัวมาแล้วก็